ฟิชเชอร์ไวเซ่ ชูเบต 1826 หยุดใช้กลอุบายโง่ๆเพราะปลาตัวนี้ จะไม่ยอมหลงกลปลาตัวนี้จะไม่หลงกล ผมคงไม่ได้ขัดจังหวะนะ ขอโทษนะแมทธิววานเอาของนี่ไปให้วิลเลียมส์และอย่าให้เขาลืมเตรียมชุดออกงานผมน่าขอบใจได้ครับศาสตราจารย์ ต้องขออภัยผมต้องมีไปบรรยายนอกสถานที่ คุณอยากได้ชาหรือกาแฟไม่ต้องก็ได้ครับเอาอย่างอื่นที่แรงกว่าไหมไม่แต่ ผมอยากให้คุณช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมครับ เหมือนผมได้ข่าวว่าคุณหมอเพิ่งแต่งงานไปวันนี้ พิธีเป็นไงบ้างก็ราบรื่นดีเขาไม่ใช่คู่หูผมเรื่องสืบสวนแล้วเป็นแค่คนวงนอก หวังว่าคุณคงเข้าใจจุดนี้ แล้วคุณจะเข้าใจผมในจุดไหนล่ะ คุณได้อ่านมันบ้างหรือยังผมว่ามันก็น่าสนใจดีถึงตอนแรกจะสนใจแต่แค่เรื่องที่คุณพยายามทำเมื่อไม่นานมานี้ ผมจะคิดว่านั่นเป็นคำชมนะ ผมเองก็นับถือความสามารถคุณ ดีใจที่เราได้เจอกันสักที อย่างเป็นทางการ คุณคุ้นเคยกับวิชาอ่านคนจากลายมือไหมครับ ผมยังไม่เคยคิดจริงจังเรื่องนั้นไม่หรอกการวิเคราะห์ทางจิตวิทยาผ่านการอ่านลายมือ เส้นตวัดขึ้นของตัว P J และ M บ่งบอกถึงความอัจฉริยะขั้นสูง การขมวดของเส้นด้านล่างแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์และนิสัยพิถีพิถันแต่ถ้าสังเกตถึงความลาดเอียงโดยรวมและน้ำหนักของการเขียนมันบ่งบอกถึงความหลงตัวเอง ไม่เห็นใจผู้อื่นแถมยังแสดงให้เห็นถึงความไร้คุณธรรม ผมตอบคำถาม เมื่อกี้นี้ที่คุณถามเรื่องหมอวสันต์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คำตอบคือ ไม่ กฎแห่งกลศาสตร์เบื้องบนระบุไว้ว่าเมื่อวัตถุสองวัตถุปะทะกัน ย่อมต้องเกิดความเสียหาย ตามมาเสมอไป ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ผู้ชายสองคน ค้นพบว่าตัวเองอยู่กันคนละขั้ว และหญิงสาวที่ตกอยู่ระหว่างกลาง เธอต้องทนแรงกดดันมหาศาล เธอล้มป่วยกระทันหัน และมีผลที่ร้ายแรงตามมา เชื้อวัณโรคชนิดที่พบเจอได้ยาก เธอสิ้นใจในไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ตอนนี้ คุณแน่ใจนะว่าอยากเล่นหมากเกมนี้ ผมเกรงว่าคุณจะแพ้ มั่นใจได้ ถ้าคุณลองจะทำลายล้างผมลงจริงๆ ผมก็จะทำแบบเดียวกันกลับ ความนับถือที่ผมมีต่อคุณคือเหตุผลเดียวที่คุณยังไม่ตาย คุณชื่นชมผมหลายครั้ง ให้ผมได้ตอบแทน หากผมมั่นใจว่าผมจะทำข้อแรกได้สำเร็จ ผมก็พร้อมรับข้อถัดมาเหมือนกัน ผมขอแสดงความยินดีกับคู่ใหม่ปลามัน หวังว่าเราคงได้พบกัน